ครับ เมนูอาหารพี่เปาครับ
เอาขนมปังเลข8ไปละ
อันแรกครับ
โอ้โหน้ำแข็ง
ติ๊กน้ำแข็ง <laughs> ก็ต้องกินของเย็นๆครับ
สายเย็นสายเย็น
น่ารัก อันนี้เอียงเนี่ย
น้ำแอปเปิ้ลน้ำใบเตย
น้ำมะพร้าว น้ำยังอีก
ใบเตย
น้ำใบเตย
แอปเปิล น้ำเขียว
แอปเปิ้ลน้ำเขียว
อันนี้น้ำซุปมั้งแช่น้ำแข็งมาเลย
ทุกอย่างแช่น้ำแข็งมาครับเราก็ต้องกินของเย็น อาหารพี่เปา
จะกินหรือเปล่า
ของเหลว โอ้ ไม่อันนี้เลย ไม่เป็นไร เหลวใส่ มดดำแดงลงนะครับรอพี่เปาครับ นอนครับพี่เปานอนอยู่ ครับสวัสดีครับ